มาแนะนำวิธีการถอดของ Honda Jazz GK นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนวิธีการถอดนะครับ เราถอดเก๊ก่อนแล้วก็ถอดน็อตด้านล่าง แล้วก็จะมีน็อตด้านบนนะฮะ แล้วก็จะมีน็อตเบอร์ 8 ด้านล่างนะฮะ นี่นะครับ ถัดมาชิ้นบนนะฮะ ถอดได้ครับ เป็นแค่กิ๊บนะครับ เป็นกิฟต์นะครับแต่ด้านหลังจะแน่นหน่อยครับฝั่งนี้มันจะมี3ตัวมันจะแน่น พอถอดออกมามันก็จะหลุดออกมาได้เลย นี่ครับ น็อตเบอร์8อีก2ตัวด้านบน พอถอดน็อตเบอร์8แล้วถอดวิทยุได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้ไขควงตบวิทยุออกนะครับไม่ได้งัดเลย ไฟฉุกเฉินแล้วก็ถอดปลั๊กวิทยุได้เลย แต่สายเขาจะสั้นหน่อยนะ นี่นะครับ น็อตยึดด้านล่างอยู่ฝั่งคนขับนะครับฝั่งขวามือนะ แล้วก็จะมีน็อตด้านบนทั้งหมด3ตัวนะ เรียบร้อยครับ
หลังถอดวิทยุเครื่องเดิมออกแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นรถ Honda Jazz กันค่ะ โดยในชุดตรงรุ่นรถ Honda Jazz GK ก็จะมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 9 นิ้ว ซึ่งมีหลายแบรนด์หลายสเปคให้เลือกนะคะ พร้อมด้วยหน้ากากสีดำเงาและชุดอุปกรณ์ปลั๊กตรงรุ่นรถติดตั้งแทนที่บริเวณหน้ากากวิทยุเดิมได้เลย โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถระบบเดิมรถสามารถใช้ได้ครบถ้วนเลยค่ะ จอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 9 นิ้วก็มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายสเปคเลือกได้ตามความชอบนะคะ และไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android เนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกับจอ Android ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ โดยจอ Android แบบนี้เขาก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นที่จอได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์แอป YouTube เอาไว้ดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์หรือว่าจะเป็นแอปแผนที่นำทางอย่างแผนที่ Google Map เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นที่จอได้เลยนะคะ รวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็เลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store ค่ะ ถ้าอยากเปิด 2 แอปพลิเคชันพร้อมกันเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะคะ ก็เลือกแอปที่ต้องการทั้ง 2 แอป แล้วก็แบ่งหน้าจอใช้งาน 2 แอปไปพร้อมๆ กันได้แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยก็สามารถใช้ได้ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังวิทยุ AM การเล่น USB หรือแฟลชไดรฟ์เพื่อดูหนังฟังเพลง รวมไปถึงการบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์เขาก็สามารถทำได้ค่ะ จอ Android ทุกรุ่นเขาก็ยังมี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือเครื่องเสียงรถยนต์เพิ่มเติมก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็น Sub Box Preamp Power Amp จอเพดานกล้องบันทึกเหตุการณ์หรือกล้องมองถอยหลังก็ติดเพิ่มได้ค่ะ และจอ Android เนี่ยมีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นนะคะ บางรุ่นก็สามารถติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มได้ด้วย ถ้าสนใจก็สามารถพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ร้าน Paisarn Technic หนองแคสระบุรีค่ะ